สวัสดีครับ ผมโค้ชสมศรีลาบุดา จากมูลนิธิโรงเรียน Starfish Country Home ครับ วันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนมารู้จักกับแอปพลิเคชัน Google Classroom ที่ช่วยในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ ไว้ให้นักเรียนได้เรียนที่บ้าน ในช่วงที่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนัก จนไม่สามารถที่จะเปิดโรงเรียนได้ทันเวลานั่นเองครับ สำหรับแอปพลิเคชัน Google Classroom ตัวนี้นะครับ สามารถติดตั้งไว้ใช้ได้ในสมาร์ทโฟน ทั้งของระบบ Android และ iOS เลยครับ ส่วนในคอมพิวเตอร์ของเราก็ใช้ผ่านเบราว์เซอร์ของ Google ได้เลยครับ โดยผู้ใช้จะต้องมี Gmail ไว้กับเบราว์เซอร์ของ Google ด้วยครับ ในการใช้ Google Classroom สร้างห้องเรียนออนไลน์ สิ่งที่คุณครูอาจจะต้องมีนอกเหนือจาก Gmail แล้วก็คือ เนื้อหา ใบงาน ใบความรู้ ข้อสอบ แบบทดสอบต่างๆ ไว้สำหรับผู้เรียนเข้ามาเรียนนั่นเองครับ ซึ่งสามารถเตรียมไว้เป็นไฟล์พวก Word Excel PowerPoint พี ดี เอฟ หรืออาจจะเป็นคลิปจาก YouTube ลิงก์จากเว็บไซต์ต่างๆ หรืออาจจะเป็นจาก Google Drive ของเราก็ได้ครับ การสร้างห้องเรียนก็มี สาม ขั้นตอนง่ายๆครับ คือขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการสร้างห้องเรียนขึ้นมาก่อนครับ ขั้นตอนที่ สอง คือการสร้างเนื้อหาไว้สำหรับผู้เรียนเข้ามาเรียนนั่นเอง และขั้นตอนที่ สาม ก็คือการเชิญนักเรียนเข้ามาเรียนในชั้นเรียนนั่นเองครับ ในขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการสร้างชั้นเรียน การสร้างจะเริ่มจากกดเครื่องหมายบวก แล้วเลือกสร้างชั้นเรียน จากนั้นเราจะยอมรับข้อตกลง และเข้ามาใส่รายละเอียดของห้องเรียน ว่าเราสอนวิชาอะไร สอนชั้นไหน สอนห้องอะไร เมื่อเสร็จแล้วจะปรากฏเหมือนเป็นป้ายหน้าห้องเรียนขึ้นมา ซึ่งเราสามารถสร้างไว้ได้หลายๆห้อง ถ้าเราสอนหลายๆวิชาครับ และเมื่อเราคลิกเข้าไปดูในห้องเรียน เราจะเจอหน้า stream หน้าแรก ซึ่งเป็นเหมือนกระดานข่าว เวลาครูมีประกาศอะไร สอนเรื่องอะไร มอบหมายงานอะไร ก็จะมาปรากฏอยู่หน้านี้ นักเรียนจะสามารถเข้ามาอ่านคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ คล้ายๆกันกับหน้าของ Facebook และความสามารถพิเศษของหน้านี้ก็คือว่า ครูยังสามารถเพิ่มไฟล์ต่างๆ วิดีโอจาก YouTube ลิงก์จากเว็บไซต์ต่างๆ จาก Google Drive ใส่ไว้ให้นักเรียนสามารถเข้ามาอ่านเพิ่มเติม และสามารถตอบคำถามคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันครับ ในขั้นตอนที่ สอง การสร้างเนื้อหาในชั้นเรียน เมื่อเราคลิกเข้าไปในแถบคำสั่งงานของชั้นเรียน จะมีเครื่องมือให้เราเลือกว่าจะสร้างงานอะไร เช่น ใบงาน แบบทดสอบ คำถาม ใบความรู้ ซึ่งเราสามารถสร้างและแยกไว้เป็นบทๆ เหมือนในหนังสือเรียนได้ครับ ต่อไปโค้ชจะยกตัวอย่างการสร้างใบงานไว้สำหรับผู้เรียนเข้ามาเรียนรู้และทำงานส่งครับ โดยเริ่มจากกดที่สร้างซึ่งเป็นเครื่องหมายบวก หลังจากนั้นเลือกที่งาน จะปรากฏหน้าให้เราใส่รายละเอียด ให้เราใส่ชื่องาน เช่น ใบงานที่หนึ่ง เรื่องอาหารและสารอาหาร หลังจากนั้นใส่คำแนะนำ เช่น ให้นักเรียนศึกษาใบงานและดูวิดีโอเรื่องอาหารและสารอาหาร แล้วทำใบงานส่งครู ต่อไปจะเป็นการเพิ่มไฟล์งานหรือว่าใบความรู้ไว้สำหรับผู้เรียนครับ ซึ่งโค้ชจะยกตัวอย่างการอัปโหลดไฟล์ที่มีในเครื่องของเราครับ ไปที่กดเพิ่ม แล้วไปเลือกที่ไฟล์ หลังจากนั้นกดเลือกอัปโหลด แล้วคลิกที่ Browse หรืออาจจะลากไฟล์ที่เรามีอยู่แล้วมาวางไว้ได้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็กดอัปโหลดลงไปได้เลยครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มไฟล์วิดีโอจาก YouTube ให้เราไปที่เพิ่ม หลังจากนั้นเลือกคำสั่ง YouTube แล้วไปค้นหาไฟล์ที่เราต้องการ เช่น อาหารและสารอาหาร หลังจากนั้นกด Search เลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการ แล้วหลังจากนั้นก็กดเพิ่มครับ และถ้าเราต้องการแนบลิงก์จากหน้าเว็บเพจที่เป็นเนื้อหาให้นักเรียนไว้ได้ศึกษา ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ โดยเราไปที่เลือกคำสั่งเพิ่ม แล้วกดลิงก์ หลังจากนั้นเราก็ไป Copy ลิงก์จากเว็บเบราว์เซอร์มาวางไว้ แล้วกดเพิ่มลิงก์ แค่นี้ก็สามารถเพิ่มลิงก์ไว้ให้ผู้เรียนได้ศึกษาได้แล้วครับ เมื่อเราเตรียมในส่วนของงานและใบงานไว้สำหรับผู้เรียนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการตั้งค่าต่างๆในงานครับ อย่างเช่น งานนี้จะตั้งค่าเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ครับ อันต่อไปคือเราเลือกได้ด้วยว่าเราจะส่งงานชิ้นนี้ให้กับนักเรียนทุกคน หรือว่าจะส่งให้เพียงแค่บางคนครับ โค้ชจะยกตัวอย่างงานชิ้นนี้ส่งให้นักเรียนทั้งหมดครับ ขั้นตอนต่อไปคือการตั้งค่าหมวดหมู่คะแนน เนื่องจากว่าใบงานชิ้นนี้เป็นการเก็บคะแนนระหว่างเรียน ดังนั้นจึงจัดให้อยู่คะแนนระหว่างเรียนครับ หลังจากนั้นใส่คะแนนเก็บครับว่าจะใส่กี่คะแนน อันนี้โค้ชยกตัวอย่างเช่น เก็บ สิบ คะแนนครับ หลังจากนั้นเราสามารถกำหนดวันครบกำหนดส่งได้ครับ เช่น ต้องการให้ส่งสิ้นเดือนนี้ ก็ใส่เป็น สามสิบเอ็ด กรกฎาคม และเราสามารถกำหนดเวลาส่งได้ด้วยครับ เช่น ส่งเวลาไม่เกิน สิบหก นาฬิกา หลังจากนั้นกำหนดหัวข้อ คือเราจะกำหนดให้ใบงานชิ้นนี้อยู่ในบทที่เท่าไหร่นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้โค้ชจะกำหนดให้อยู่ในบทที่หนึ่งครับ หรือถ้าเราทำใบงานบทอื่นๆ เราก็สามารถกำหนดให้ไปอยู่ในบทที่สอง หรือบทที่สามก็ได้เช่นเดียวกันครับ ขั้นตอนต่อไปคือการกำหนดเกณฑ์ให้คะแนนครับ หรือที่เรารู้จักกันดีในลักษณะของรูบิกการให้คะแนนนั่นเองครับ เราสามารถเลือกคำสั่งได้ สาม แบบคือ สร้างเกณฑ์การให้คะแนน หรือจะเลือกใช้เกณฑ์การให้คะแนนที่มีอยู่แล้ว หรือจะเลือกนำเข้าจากชีตก็ได้ครับ งานที่สร้างสามารถกำหนดได้ด้วยว่าจะให้ผู้เรียนเริ่มทำตอนไหน หมดเวลาส่งเมื่อไหร่ ซึ่งจะทำให้คุณครูสามารถมอบหมายงานให้กับนักเรียนได้ แม้ว่าคุณครูจะติดธุระไปราชการ หรือว่าไปนอกสถานที่ แต่นักเรียนก็จะยังสามารถทำงานได้ต่อไป สุดท้ายในขั้นตอนที่สาม คือการเชิญนักเรียนเข้าชั้นเรียน ซึ่งสามารถทำได้สองแบบครับ คือแบบแรกเชิญผ่านอีเมล แบบที่สอง คือการส่งรหัสห้องเรียนให้นักเรียนเพื่อใช้ล็อกอินเข้าชั้นเรียนนั่นเองครับ แต่นักเรียนก็จะต้องมี Gmail ด้วยเช่นเดียวกันครับ แค่นี้นักเรียนก็สามารถเข้ามาใช้ห้องเรียนออนไลน์ในการอ่านหนังสือ ทำใบงาน ทำข้อสอบ และสามารถส่งงานที่ได้รับมอบหมายทางออนไลน์ได้เลยครับ ส่วนคุณครูก็สามารถตรวจงานให้คะแนนกับนักเรียน ซึ่งจะแจ้งผลให้นักเรียนทราบได้ทันทีเลยครับ สำหรับการตรวจงานและให้คะแนนกับนักเรียน เมื่อมีนักเรียนส่งงานเข้ามา จะมีปรากฏแจ้งเตือนในหน้าของชั้นเรียน เราสามารถกดเข้าไปดูงานของนักเรียนที่ส่งเข้ามาได้ทันที หรืออีกช่องทางคือ คลิกเข้ามาในชั้นเรียน ในหน้าสตรีม จะมีช่องที่เราสั่งงานแจ้งเตือนไว้ เมื่อเราคลิกเข้าไป ก็จะเจองานที่เราสั่งนักเรียนไว้ ให้เราเลือกคลิกใบงานที่เราต้องการตรวจ ก็สามารถเข้าไปดูงานของนักเรียนได้เช่นเดียวกัน เราสามารถตรวจความถูกต้องของงานที่นักเรียนส่งมา แล้วให้คะแนนในช่องใส่คะแนนได้ทันที และยังสามารถแสดงความคิดเห็นต่องานของนักเรียนได้ เมื่อใส่คะแนนเรียบร้อยแล้ว เราสามารถส่งคะแนนให้นักเรียนได้ ผ่านอีเมลของนักเรียนเอง แค่นี้ก็จะทำให้นักเรียนทราบผลคะแนนงานที่ส่งมาได้ทันทีครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าแอปพลิเคชัน Google Classroom สามารถจำลองห้องเรียนจริง มาไว้บนโลกออนไลน์ได้ ให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เรียนที่ไหน เวลาไหนก็ได้เลยครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ในเพจ Starfish Labz ของเรา หรือผ่านช่องทางใน YouTube ได้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ